ຄື เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน หรือ หนึ่ง เดือนก่อนหน้านี้ เราได้ตั้ง Channel ที่มีชื่อว่า SunXKX ขึ้นมา จบ ฮึมโยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SunXKX บ่ต้องงงไปหยังคือเปลี่ยนสไตล์การเฮ็ดคลิป ก็ย้อนแบบนี้แหละที่เราต้องการอยากเฮ็ดคลิปมานานแสนนาน ฮู้แล้วการเฮ็ดคลิป Animator Anime ตัดเตอร์ เออ Animator ทุกคนสงสัยเนาะว่าเป็นหยังเราคือต้องมาแนะนำ Animator ทั้งๆที่ช่องเราบ่แม่นเกี่ยวกับ Animator แน่นอน เกี่ยว เพราะว่าถ้าบ่เกี่ยวบ่ได้กิน
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก
บ่แม่น เราสร้างช่องนี้มาเพื่อเกมและ Animator โดยเฉพาะ แต่เรายังบ่มี Animator ส่วนตัว แต่ว่าปัจจุบันนี้เรามีแล้ว แต่ตอนนี้เมา แม่นถูกแล้ว เมา แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่บ่ดี เราบ่ควรดื่มหรือบ่ควรเสพโดยเฉพาะ ถ้าไผมักโดยตรงอันนี้ก็ห้ามบ่ได้ มามาอย่าฟ้าวนอกลู่นอกทางนะ เข้าเรื่องเราก่อน คือคลิปนี้จะมาเว้าถึงว่าท้ายเดือน ทุกๆท้ายเดือนเนาะแบบ สามสิบเอ็ด ของเดือนนี้ เออ ถึงวันอังคารลงวันนี้ แล้วถ้าเดือนหน้าถึงวันจันทร์หรือวันอาทิตย์ก็สิลงวันนั้นสินะ แบบเราจะมาทุกๆท้ายเดือน ถ้าไผคิดฮอดก็คอมเมนต์ไว้โลด หรือว่ากดไลค์ฮอตฮอตสิบ อืมสิมีดูดูดอก Animator นะ เพราะ Animator เราก็อาจจะสร้างเมาแล้วเรียบร้อย จะได้ฝึกพากย์เสียงแล้ว เย้ มาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ยอดซับทั้งหมดที่เราได้สร้างสรรค์กันมานี่มี สี่สิบสาม แล้วภายในเดือนเดียว แล้วยอดวิวทั้งหมดได้ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด วิว ถือว่า ว้าว เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปมันน่าเบื่อ เดี๋ยวเราลองโทรหาสาวกัน มึงเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยหลานเอ้ยข้าสันก็สอนลุงกด Subscribe นี่แม่ ไอ้คนที่กด Subscribe บ่เป็นนี่ก็เฒ่าหมดแล้ว ก็ควรกด Subscribe ได้แล้ว
<laughs> แม่นละเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก ถ้าเขาฮักเราเขาก็สิกด Subscribe ให้เอง เฮ็ดคลิปต่อไป บ่ท้อถอย ไฟเรามีเต็ม เฮ้ย กินหยังอยู่หั่นนะ นั่งเบิ่งคลิปไปพร้อมกินไปพร้อมแม่นบ่ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดแชร์ซะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพากย์เสียงแล้ว ดีใจ ดีใจ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย